โอ้งูงูเกาหลีครับ นี่ อันตรายนะครับ เจอแบบนี้ตายได้เลยนะครับนี่ ขนาดเมื่อกี้ผมไปยืนเยี่ยวผมยังมองไม่เห็นเลย ใครรู้ใครรู้บอกผมหน่อยนะครับมันคืองูอะไร แต่ผมเห็นใน ในคลิปที่เขาลงเขาบอกว่าอันตรายมากเลยครับ ไปไหนแล้ว นี่ เห็นไหมครับนี่ดูมันเขาหดตัว ใครเห็นแบบนี้อย่าไปใกล้นะครับ อันตราย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่หัวมัน นี่หัวมัน